สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้ลงหน้าแม่ใหญ่เจ้าน้ำหนีมหนิม โมจะได้ก่อ วันนี้นึ่งจีนเสร็จแล้วเจ้าน้องปิ่นก็กินไอติมอย่างไปกินข้าวปิกบ้านแล้วเจ้า วันนี้หลังใจซอกตาสองเซนลงตอนนี้มาก็ห้าโมงเกิน ห้าโมงสี่สิบแล้วเจ้า มาพอกำแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า มันมานเจ้าป่าอย่างเจ้า ป่าสไตล์เจ้า ป่าหมานมาก่อนแล้วเจ้าหนึ่งตัว ปลาสร้อยมีไหนหมดเจ้า ปลาตะเพียนซ้ายสองตัวเจ้า ปลาสไตล์เจ้า เหมือนมีเต้นสดๆเลย ปลาสไตล์เจ้า หันกระโดดพร้อมกับยังแควน ไปสีตัวเจ้า ปลาแว่นสองปลาตะเพียนซ้ายหนึ่งปลาข้างไหนหนึ่งเจ้า น้ำมันบไหลเจ้าถ้ามันไหลมันจะล่องอยู่ น้ำนิ่มนิ่ม ปลาจ้างยำกับปลาแว่นเจ้า โอ้ยตีตักปลาก็ติดจะขำ โอ้ยจะป้าทับอีบี้ลงไปพุ่นนะอีบี้แก้นน้ำแล้วเจ้า สองตัวเจ้า ใส่ข้างลายกระเป๋าแหวนเจ้า เอาเอาเอา เอารอบนี้ได้หลายตัวอยู่เจ้าสี่ตัวเจ้า ปลาสไตล์ปลาขาวป๊อกปลาแว่นปลาจ้างยำ <laughs> ปลานานาชาติเจ้า สี่ชนิดสี่อย่าง อ๋อ <laughs> ปลาไหนน้อยเจ้า ก็สะดุ้งสะเด็น <laughs> พอจะปนน้ำแล้วเจ้ากระโดดยุกโอ้ โอ้โอ้ ตอนนี้ได้หลายอยู่เจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ป๋าสไตสอง ป๋าในหนึ่ง ป๋าตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า หัน ป๋าใน <laughs> เอาหลังก็ตีเดี๋ยวละเจ้า ป๋าใน ป๋าตะเพียนทรายนี่เจ้า ตั๋วอันตราย ป๋าแว่นเหมือนกั๋นเจ้า เอา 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 ป๋าหยังเจ้า ป๋าสะเด็ดเจ้า สะเด็ดหนึ่ง ป๋าแว่นหนึ่ง ตะเพียนทรายหนึ่งเจ้า ว้าย โอ๊ย ว้าย โอ๊ย โอ๊ย ป๋าในเจ้าป้าตกไปแล้วเจ้า มันมาขำอยู่ฮะ เจ้าป้าก็ฝ่าจะเอาอันหิงตักว่ะ โอ้ย เฮ้ย อยากให้เจ้า โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย ป๋าสร้อยกลมเจ้า กับป๋าตะเพียนทราย ป๋าสร้อยกลมตั๋วนี้ตั๋วใบ้ตั๋วบอดเจ้า เจ้าป้าจะหื้อผ่อเจ้า นี่เจ้า ตั๋วมันมนๆ อ้วนๆ น่าฮักขนาดเจ้า <laughs> สองตั๋วเจ้า ป๋าสไตกับป๋าแว่นเจ้า มาหันป๋าสร้อยมนกระโดดสักตั๋วเลยเจ้า น้ำมันหนิม มันชอบไปอยู่น้ำเจี่ยวเจ้า ป๋าสร้อยมน ปลาในน้อยเจ้า มันกระโดดดีขนาดเลยเจ้า ชอบปฏิมันกระโดดนะเจ้า โอ๊ย ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าแว่นเจ้า ไม้นี่ก็ลอยไปลอยมาเข้าจ๋ำนะ <laughs> ต้องเอาขวางก่อน เอา เอา สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าตะเพียนทราย ป๋าสะเด็ดเจ้า โอ้ ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสไต ป๋าสะเด็ดน้อย แล้วก็ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า สองตั๋วเจ้า ปลาขาวป๊อกกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า พายุมาปุ้นหนำละเจ้า ดำติ๊ก โอ้โห จะตกได้แหมเมินก่อเจ้า โอ้ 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 ปลาสร้อยข้างลายสองตั๋วเจ้า โอ้ โอ้ ป๋าสไต ป๋าสะเด็ดน้อย แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า นึกถึงสมัยก่อนเจ้า ป๋าสะเด็ดน้อย เฮาเอาแอ๊บ เอาหมก เอาแอ๊บเนี่ย ใส่ใบขมิ้น หอมๆ <laughs> พูดแล้วก็อยากกิ๋นเจ้า ป๋าขาวป๊อก ป๋าตะเพียนทราย ป๋าสะเด็ด แล้วก็ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ย <laughs> ตัวน้อย ป๋าหยังก็บ่ฮู้เจ้า <laughs> กระโดดไปจ้ำเอาอะ ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าสไตสองเจ้า ป๋าตะเพียนทรายหนึ่ง สามตั๋วเจ้า <laughs> ป๋าสไตหนึ่ง ป๋าแว่นสองเจ้า ว้าย <laughs> เจ้าป้าก็นึกว่าป๋าสร้อย เป๋นป๋าในเจ้า กระโดดดีขนาด <laughs> ลมมาโซ่ๆ แล้วเจ้า พายุมาแล้ว โอ้โอ้ ได้หลายอยู่เจ้า ขำอยู่พุ่นเจ้า ปลาขาวตัวนั้นก็บ่ออกเจ้า ปลาตะเพียนทราย ปลาขาวปลาสร้อยข้างลายเจ้า ลมก็เริ่มมา <laughs> ติ๊กพายุมาแล้วเจ้า ลมตั้งมาแล้วเจ้า ปลาตะเพียนทรายน้อยเจ้า พายุก็มาหันติ๊กๆแล้วเจ้าจะป้ามันตันเห็นแล้วค่ะ ต้องหลายอยู่เจ้า ป่ามาพร้อมกับพายุเจ้า <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันไหนน้อยเจ้า โอ้ย ลมกระแหงกัน ป่าจะพายุป่าป้อมจางเจ้าเอาเอา เอา เอาจามป้อมแต้เจ้า โอเคเจ้า ปิดกล้องก่อนนะเจ้านี่เจ้ามาตั้งหลังนี่ดำติ๊กแล้วเจ้า พอล้ม มาตันแล้วเจ้าเสื้อผ้าเก็บอย่างตันแล้วเจ้าถ้าจะเพี้ยแน่ โอเคเจ้าจบคลิปนี้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวไปดูผลสรุปปากเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้า ลมแรงขนาดเจ้า โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้ามาดูผลสรุปปากของเจ้าป้า ก็ได้อยู่เจ้า แต่ได้มันนะโอ๊ยโอ๊ยฝาแว่น มันก้างมันแมนออกข้องมาเจ้าป้าตบข้องปักมือเจ้าป้า ได้สักกิโลหนึ่งเจ้า นี่เจ้าฝา โอเคเจ้า นี่เจ้าได้ก็ประมาณกิโลกิโลป่ายเจ้าก็ถือว่าได้อยู่ น้ำมันหนิมเจ้ามันฮ้อนอากาศมันฮ้อนป่ามันก็วิ่งน้ำก็หนิม อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเจ้าป้าก็หำฝนมา ดีว่าแบบคอยเปียหน้าหัวแบบเปียแต่ว่าตัวนี้เปียหมดเลยเจ้า <laughs> โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อนป่าน้ำห้วยกับป่าในน้ำเหมืองจะบ่เหมือนกันเจ้าป่าในน้ำห้วยจะมีป่าสร้อยป่าอย่างเงี้ยครับป่าจะไส้งามกว่า แต่ถ้าป่าในน้ำเหมืองอ่ะ ก็จะมีป่าสารพัด ป่าจะไม่ค่อยงามเหมือนน้ำห้วย โอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอด ช่วยกัน support ดู <laughs> ร้านขายยาคือเจ้าป้า <laughs> ขอบคุณนักๆเจ้าแล้วตามคลิปนะเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย